มันหยัง
ก็พี่น้อง โอ้คุณเดนี่ ปลาข้อปลาเข่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง ตุ้งตอนของปลาเนาะของลุง จักว่าเพิ่นยามปะเฮาละพี่น้องเอ้ย เพิ่นของเพิ่นนั้นใส่เพิ่นใส่แหยงเนาะแต่ว่า ของพ่อเขานั้นเพิ่น เฮ็ดอันเป็นโต้งนะอันนี้จะเป็นแหยง พ่อยามเมื่อแล้วค่อยมาบ่ทันแล้ว เพราะว่าสิมายามโต้ง ให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า ไปยามตาม ฝนกระตกตลอดไม่ได้ขาดสายมาอีกแล้วนี้ ของอีพ่อได้แตะปลาเข่งหลายขนาดเลย เสียดายเด้เนาะบ่ได้ลงเบิ่ง คือสิคักขนาดตอนย่อขึ้นมาแล้วมันแบบเต็นพละพละพละนะพี่น้อง เป็นแต่ตื่นตาตื่นใจ อืมฝนมาอีกแล้วเด้อ ตั้งจองก่อน อืม บรรยากาศทุ่งนาเขียวชอุ่มพี่น้อง มีไผ่เฮ็ดตอนเฮ็ดลี่เนี่ยบ่นอได้ป่าหลายอยู่บ่ เท้าเฟสกำลังยามตอนอยู่ ไปเศร้าอยู่เถียงหน้าน้อยพุ่นละพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ามก็ได้ ย่างฟ้าวใน ยันเป็นยามปะ เออตอนเราลุบ่เฟส เฟสได้บ่ป่า ได้บ่ป่า <laughs> เรามานั่งเฝ้ายามอยู่พี่เลย โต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  โอ้ยเท้าโต เท้าโต แฟนนางโต <laughs> จะยามแล้วบ่ อ่าเฟสเบิ่ง โตอย่าเฮ็ดโต
ย่าแม่เบิ่ง
มันคาบเสือ
เออนั่นแหละ
เอออย่าเฮ็ดเสือเขาสิคาบ ใช่ป่าฮะ
น่ะมีฉังน่ะ
ใช่เท่านี้
เออ
เออเดี๋ยวหน่อยแท้
เจ้านี่ได้ลายเตอร์ประโคมันตายเบิด
ยามจักเธอแล้ว ยามจักเธอละ
ยามแต่เช้าพูดแล้ว
ป้าเฟส
มันตายเบิดประโคหัน
ตกน้ำ <laughs> ลิ้นน้ำบ่นะ
น้ำบ่ชงเชอลงมาเป็นน่ะ
อือฮึ
ยามบัดนี้บ่มีน่ะตัวนี้น่ะมีแต่ปลาซิว
โอ้ได้แต่บัดจี้
เออ
เพิ่งบ่สิไปยามอีกบ่นี่
บ่มีนะกูเบิ่งแล้วที่นี่
<laughs>
ย่อเบิ่งแล้วจะมีจัง
เฝ้าชื่อ
เฝ้าซื่อ
เฝ้าชื่อ
เฝ้าตอนหา
ฮอดตอนหา โอ้ย บักโตนี่ห้าวเป็นแท้
ครับไปนั่นแหละ
โด จี้ไม่เฟซกระปูค่ะ ปลาข้อก็บ่ได้เนาะ
บ่
โอ้ว่าสิมาเบิ่งปลาข้อใหญ่ <laughs> เฟซพาไปเบิ่งตอนปะ
เฝ้าตอนหาชื่อ
ว่าข้อใหญ่อยู่นองพูนป่าน้อง
ไป พาไปเบิ่งแน่ เฟซพาไปเบิ่งแน่ ไปไปพาไปเบิ่งแหน่ ลงมา
หนาวเลยบ่เอาเชือลงมาเปลี่ยนลงมาแต่เช้าอยู่ดูหนัง ได้หลายเติบก็ว่าพ่อน้อยรู้โลดแหลมตายเบิดเด้
อีพ่อได้หลายได้
ได้หลายเนี่ยพ่อของมือกับพ่อของเนี่ยให้กู
แล้วยามเธอเดียว
นี่นี่นี่จัง
โอ้หมอเพชรนี่
ชอนกับมิตรไฟ
ลิ้นน้ำแล้ววะนี่ โอ้ เพิ่นใส่แหยงอันนี้ฮะ โอ้ เฟส ต้องเบิ่งปะ เฟสจับให้สาวในสาวสิลงเบิ่งนี่
เออบิด
อ้าตกอย่ามาไว้มาเพชรอย่ามาเพชร มีอยู่บ่ล่ะ โอ้สิมีอยู่บ่นี่ ยามได้ไหนเนาะ เฟสค่อยมัดเลยนะ มีอยู่ในเฟสไอ้ป่าฮะ ป่าขาวกับป่าซิว เฮ็ดจังไดเฟส เฮ็ดจังซี่บ่ อย่ามีเด้อ ลงมา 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 มัดไว้ก่อนเด้อแป๊บนึง น้ำกระพัดแห้งอยู่แล้วเฟสเลย จังหน่อยสิมามัดใหม่เนาะมัดไว้ก่อน เบิ่งป่าค่อย เฮ้ย มีบ่ล่ะ มาเบิ่งเทิงพี่ แต่ว่าคือมือแท้ เบิ่งพี่น้องป่าค่อยเบิ่งเฟซมาทอกพี่ <laughs> ความอยากยามตอน ใช่มีจักโต เก็บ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  เก็บทำไม ยานปิงบ่ บ่มี ฮะ นี่เอาไหมปลาขาว ปลาซิวก็เห็น ก็เห็นปลาขาวตัวใหญ่บางกีนี่เพชรเลย
พี่
เฮ้ละ เอาบ่แท้
ไม่
ใส่เก็บไหมเออ นี่เด้ ดีใจเลยจ้ะพี่กะ <laughs> พี่น้องป่าก็ยาม ตั้งบ่มาเนาะพูดพูดเลย เพชรมาเก็บมาไหมนี่ หลายตัวอยู่ใส่ โอ้ย <laughs> ตัวกันเอาเอาคู่นี่ มือกองฮะนี่โอ้ จางขนมเบิดหลายถุงแล้วนี่มือกองนี่ นี่ยังอยู่ตัวหนึ่งมาไหม นี่ นั่นนะท้าวเพชรยามตอนอืมมาแท้ ได้สามสี่ตัว ไปเอาไปให้ไม่เท่าเลย ใส่กันหั่นละเอาเอามาเฮ็ดปลาแดก พากันมายามตอนกับบ่ได้ป่า <laughs> มาเลือกกันมาลินหนาวเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ สาวเฟสป้าคอยลินหนาวละ ลอยเฟสลอยลงมาดู สิขึ้นเลย ไหลลงมา ตำไม้นะฮะตำไม้นะฮะ โอ้คัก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  ปะ ปะขึ้นมานี่ปะปะหนาวละ โอ้ขนมกับปะอยู่ต่อไหม มายามตอนพี่น้องอีพ่อพามายามตอน เฮามายามรอบสองเมื่อเช้านี้อีพ่อมายามคนเดียว
มีป้าอยู่บ่ มันเช็ดเลื่อนลงขึ้นมา
ขึ้นไปเบิ่งนะอีพ่อ น้ำหลายหลายพี่น้องเลย นี่ เฮ็ดห้างสูง วิธีเอาขึ้นแบบนี้ ว้าว เป็นย่านตกเลย อันนี้ฝนตกได้พี่น้องเอ้ยตอนตอนนั้น ตอนเมื่อเช้านี่น้ำไปหลายเนาะฝนตกอีกรอบหนึ่งแล้วเราลงมาหยามตอนแรกอันนี้ มีป่าอยู่บ่ลุ้นลุ้นลุ้นคือนักแท้ หลายบ่พ่อ โอ้พี่น้อง
ปลาเข่ง
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ปลาเข่งสิแค่มันยัง
ก็พี่น้อง โอ้คุณเดนี่ ปลาข้อปลาเข่ง โหดำอยู่ โอ้ได้หลายขนาดเลย ปลาข้อฮะนะ ทอกก็ทอก
รับแม่ที่ทอกให้นี่
เขาจับมือเดียวมันก็เท่แล้วเนาะ เบิ่งมันสิได้หลายซำใด โอ้ โอ้โห
เข่ง
ปลาเข่งทั้งนั้นเลยบ่ ปลาคอก็มีบ่
ยืนเอาสิก่อน
ปลาตั้งในปลาขาวสิออกกระปูกระปูเอาอะไรมากระปู เก็บขี้เหงื่อออกก่อน ปลาเข่งลงหลายขนาด มื้อเช้านี่ก็ได้แต่ปลาเข่ง มื้อก่อนพอได้แต่ปลาดุกกับปลาข้อหลาย อืม โอ้ โอ้พี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งเบิ่งปูปลา ปลาข้อปลาข้อ นี่ปลา ผักพี่น้อง
นี่อ๋อฮะ ปลาอะไร
ว้าได้หลายขนาด บายเบอร์บัง ให้พ่อปลาขาวฮะ
อืม
อืม อืม น่ะดินอยู่หั่นน่ะ เออหั่นละหั่นละเอารถ ห้าไป
ข้ามพูดบัตร
ตอนข้ามลงมายามิ
ข้ามบัวโม่ครับ ได้อยู่ว่าปรับติดกันนี้ก็ได้ที
ได้อยู่ได้อยู่หมานอยู่รอบนี่หมานหมานหมาน
โอเคข้ามใช่
ทอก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  เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ อ๋อมีแต่ปลาเข่งอ่ะ ปลาเข่งปลาเข่ง แม่จะเบิ่งไหม ได้หลายได้ คักอะไร
โอ้ย
ปล่อยซะ
โอ้ยกว่า เจ็บเจ็บชั่วโมงแล้ว
อ่ะกระปูคายนี่
เจ็บชั่วโมงจะทางกับปล่อยแล้ว
บ่แม่บ่บอกกระปูคาย
อืม
อืมพี่น้องมีแต่ปลาเข่งล้วนๆกับปลาคอ
ไม่ตายเพราะเข่งในโมค่ะ
อืมคือคักแท้นี่
ที่บอกในโมก็ต้อง
นี่นี่ คักแท้นี่ ห่านปลาคอไปแล้ว
เอาไปรถไปพายไปเลย
เลือกเอา
คักกะลีเนาะ
เลือกขี้ออกก่อนบ่
มันก็จะเป็นอ่านคือไปเอาทางตัวนั้นไม่ใช่ปลาโคฮะ
อ่า ลองไปแล้ว
จบจบอยู่ ปลาในกระทังกระจมกินแน่ปลาโคตัวใหญ่อะนะ
แยกปลาแยกปลาโอ้ย
อ่าไปเลย
ปลาข้อคักขนาด
ปลาโคป่วยมันก็บ่ไปดอกเนาะ
เมี่ยงบ่มีปลาดุกจักโตบ่นี่
เก้า
มีเด้อ
ปลาดุกคือบ่มีจักโตเลย
โอ้ยน้ำบ่ได้เข้า
ปลา
มันโดนฝนตกเบื่อน้ำแรง
ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาขาวบ่
ปากคนเหลืองละ
ธรรมดาชาติ
ป่ามันขึ้นมาอันใดลูก
ปลาเข่งอะนะพอดีพอดีปิ้ง
โอ้
มันแท้ได้ปลานี่ ปลายามนี้มันเลย
มันคู่โตปลาข้อกับมันปลาเข่งแห้งมัน
โหปลาข้อใช่ไหมดองเก่ง
ปลาดุกแห้งมัน ถ้าได้กินดอกเข้าได้หามันค่ะ
อ้องแล้วพอปลาเข่ง ดองเก่งขนาด
ปล่อยแล้วเขาก็เอาห้ำเกลือมัน
ฮะ
มีเขามีเพียงกับไปทิมเอา โอ้ยน้อง
ไอ้สำนีพี่น้องเอ้ยป่าหมานอยู่เนาะหมานอยู่
แต่มียังพอแห้งกันติ
อีแม่หันจะทึกเด้ออย่าทึกเด้อ
ทางไร แต่เด็กดำทางก็กินกับบ่เบิด
อย่าทึกเด้อเพิ่นบอกเพิ่นขี้ขานครัวซานหมู่อยากได้หลายเพิ่นอยากได้น้อย
บ่อยากได้ไปให้ย่างหลายเด้
โอ้ไปแล้ว
ของผู้ใดก็มี
นี่ปลาเข่งโอ้ยปลาเข่งว่ะปลาขาว มันมันมันมา
สิเอาให้ไผๆก็ว่ามีอยู่ กันหมู่บ่ได้ยังว่าอยากได้ปั่นหมู่
พอตอนแรกอีพอลงไปยามอีกได้ได้นี่หอยกระทึก
เอาไปปล่อยไปบัด
ถือว่ามานอยู่เลยพี่น้องเอาไปปล่อยว่าปลาเข่งอ่ะ
อืม
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า
อ่ะเอาไปปล่อย
น่ะยังเอาอยู่เลย
เอาปลาเข่งไปปล่อยก่อน มันยัง
น่ะ
ไว้กิน
ยังชดๆอยู่
ปล่อยไว้ในหนองมัน
ปล่อยไว้ในหนองเขาเองเนาะ
ไว้ ยามนั้นมันจะ
น่ะเอาฮะฮะน้องน้องทั้งปู
ไปแม่ เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
เอา เอาไปใกล้ๆบ่ นี่ป่าเห็นอยู่น่ะเห็นอยู่
ไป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  อ๋อดงดงดงไป
อยู่เขา เขาก็อยากไป
ถึกตอนแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้อยู่หนอง โอ้เอาไว้กินเอาไว้กิน โดนโดน